ก็เหลือ8ล่าง เรียบร้อยดีนะ ขอบคุณมาก เฮ้ยถังแก๊สดูดีนะเว้ย สวัสดีครับอันนี้ PTOR เข้ามาให้เอาไว้เชื่อม ไม่ใช่ทำกับข้าวนะนี่เอาไว้เชื่อมเหล็กนะเว้ย นึกว่าทำกับข้าวเอาไว้เชื่อมเหล็ก ขอบคุณมาก ขอบคุณ OR นะ เมื่อวานน้องก๊อฟเอามาบริจาค ไปวันนี้เราออกข้างด้านหลัง ไปก่อนครับมีภารกิจต่อ โอเค ไปละก็ก้าวหน้าได้แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอคืนนี้นะเดี๋ยวลุยต่อพอดีเมื่อเช้าฝนตกแล้ววันนี้มีการเก็บหลักฐานนิดนึง โอเคครับสวัสดีนะครับใกล้แล้วนะพวกเราช่วยให้กำลังใจกัน ร่วมกันนะสามัคคีคือพลังช่วยกัน ครับ ก็ไม่เป็นไรอาจจะ ยังไงก็ผมว่าหัวใจเลยคือช่วยกันแล้วมันจะรอดผ่านวิกฤตทุกอย่างได้ครับโอเคสวัสดีครับ